สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผม และผมเน แล้วนี่คือรายการอยากทำอะไรก็ทำนะครับ เป็นรายการของคนที่ไม่รู้จะทำอะไร คิดอะไรได้ ก็ทำไปนะครับ นี่เรามาเปิดพูดรายการตอนขับรถทำไมเนี่ย <laughs> ก็
แนะนำอยู่กับใครอยู่กับใคร
แล้วสำหรับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ เอ้ย แล้วสำหรับตอนนี้นะครับเราอยู่กันในรถ ซึ่งมีผู้โดยสารเป็นพี่จีนกับพี่เฟียนะครับผมมาส่งสาวๆที่บ้าน
อี
แน่นอนนะคือแบบ
อี
สาวหรือเปล่าว่าเหมือนลุงหน้าเหมือนลุง
อี
<laughs> อุ้ยอุ้ยคางตูดอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
ไอ้บ้า นิสัยไม่ดี
พี่ยูจีนนะครับผมเห็นเปล่าได้ยินเสียงตุ๊ตะตุ๊ตะเมื่อกี้ไหม
บอกแล้วมันป่าเถื่อน
<laughs> นั่นนะ
ไม่หรอกจะเป็นคนเรียบร้อย
คางตูดคางตูดไป
โอ๊ยตูด
อันนี้มาส่งสาวๆนะครับ
อืม
สาวหรือเปล่า
สาวสาว
น่าจะเป็นแบบพวกสาวขึ้นบันได
สาวมันดักโหมุกนี้โคตรเก่าอ่ะเก่าแบบเก่ามากอ่ะ
คืออะไรอ่ะกูไม่ get อ่ะ
อ่ะมึงก็อยู่ในหม้อเนี่ย
ไม่ get จริง
สำหรับพี่ยูจีน <laughs> อยู่หลังเขา
เขา
<laughs> ทุกคนน่าจะรู้ว่าสาวขึ้นบันไดคือหมายความว่ายังไง
เดี๋ยวดิเราเข้าเรื่องก่อนนี่เรามาถ่ายนอกสถานที่
ไม่รู้นะ
เออใช่ใช่
กัน วันนี้ขับรถใช่ไหมก็อยากจะถ่ายให้คนทางบ้านดูว่าเออเนี่ยพี่เนเขาขับรถเป็น
อ๋อนี่คืออวดใช่ไหม
แล้วจะบอกอวดทำไมวะเนี่ย <laughs> อะไรในจุดประสงค์ของการถ่ายคืออวดขับรถเป็นใช่ไหม
แค่นั้นแหละ
เรื่อย
<laughs> รถนี้รถคันเนี้ยเออเป็นรถที่ขโมยแม่มาขับ จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆต้องใช้รถอีกคันหนึ่ง
ใบขับขี่มียังเนี่ย
มีแล้วโอ้โหถามขนาดนี้
โอ้ยอย่างงี้ไม่กลัวโดนซิลหรือวะ
เอาก็เห็นว่าขโมยแม่มาขับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยแต่เตือนไว้อย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ขับรถเป็นน่ะอย่าพูดไปขับไป
แล้วทำไมที่พี่เนทำได้อะ
เออพี่ก็อย่าเอาอันดีอันไม่ดีไม่ดีเอามาใช้
ทำไมเมื่อกี้พี่ยูจินเสียงตอแหลจังทำไมอะ
อีกอย่างหนึ่งอย่าเอาเพื่อนขึ้นรถด้วย <laughs> อย่าเอาเพื่อนขึ้นรถ
ดี ดีดีนะเนี่ยไม่ใช่เพื่อนมัน
เราทำเสียงเล็กเสียงน้อย
ก็ใก
โอ้เสียงน้อย
ล้ถึงสถานที่แล้วเมารถกันปะเนี่ยเมารถกันปะ
อ่า นี่เดี๋ยวเราต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เรากำลังไปไหนกัน
ไม่
ไปคลอง A B C D E
What What บอกก่อนว่าตอนนี้กำลังไปส่งพี่ยูจีนไปส่งที่บ้านเออก็เลย
เออ เออ
พอดีมีงานโปรเจกต์หนึ่ง
เฮ้ยอย่าพูดใจดิ
เออ
โอ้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 ล้อเล่นล้อเล่น
ทำไมทำกับเนอย่างนี้
เนี่ย
โอ้ล้อเล่นล้อเล่น
เอาไปว่าเลยนะเอาให้แบบเถื่อนๆเดี๋ยวถ้ามี
ไม่จริงๆคือน้องแบบดีใจมากบอกสมน้ำหน้าพี่เนโดนแกล้งสักที
ไหนนะที่แบบ ได้อัดเสียงอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยว จะแกล้ง
อัดคนเดียวใช่ป่ะ
เออ
อัดคนเดียวลงคนเดียวทำคนเดียว
ไม่คือ ถ้าเกิดอ่านคนเดียวไม่มีใครมาขัดได้ไง
โอเค
อ่ะใกล้จะถึงแล้ว
อันนี้คือตลาด ABC นะครับผม
เขาดูก็รู้ป่ะ
เออดูก็รู้
คนในพื้นที่น่าจะรู้
คนในพื้นที่น่าจะรู้เห็น
เอ้ยงั้นเดี๋ยวตัดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเห็นบ้านเรา
เออ
เออใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวต้อง บอก
bye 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 เร็ว
bye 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 bye
ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะพี่เฟียมาส่งพี่ยูจีนะสำหรับใครที่กำลังจิ้นคู่นี้อยู่ในจิ้น
ใช่
เดี๋ยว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 
ต่อไป <laughs> ล้อเล่นล้อ
แล้วเนคือตัวประกอบ
เป็นสารถีไง
ผมเป็น vlogger <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
เนเป็นคนขับรถให้เรา
เออเป็นคนขับรถให้
นี่ก็จบคลิปแล้ว
bye bye
โอเคบายบาย